ตัวเอง วันนี้วันอะไร
อ๋อวันพระจ้ะ Happy Anniversary นะจ๊ะที่รัก
รักตัวเองนะแล้วตัวเองรู้ป่าว่าเขามีอะไรเปลี่ยนไปปะ อะไรเปลี่ยนไป
เชี่ย โฟโต้หัน ต้มหู
ลองทายใหม่ดูสิตัว
หนวด
หนวดกดแล้ว
ปล่อยผม
ใกล้เคียง
ปอกคอ
ปอกคอฉันใส่มาเหรอ ตลกมากไหม
โอ้โหแม่งมามืดเลย
ตัวเอง สังเกตดีๆสิ
ลิปสติก
เขาใบ้ให้นิดหนึ่ง
คิ้วน้อยร้อนยังไง
โอกาสสุดท้ายแล้วนะคะ
คือผม
นั่นไง <laughs> เขาตัดผมมาใหม่สวยป้า
ใช่ แต่ของเก่าก็ดีอยู่แล้วนะ
ของเขาดีกว่าอย่างนั้นเหรอ
มีกี่ชั้นเนี่ยชีวิตกูเนี่ย
ชอบผมยาวเหมือนแฟนเก่าตัวเองใช่ปะ
เต็งมโนไง ไม่ใช่ผมยาวอะไรผมยาวมันจะไปสวยยังไงต้องผม เหรอไอ้มึกอะ ประชุมอยู่แค่นี้ก่อนนะ
ยังพูดไม่จบเลยอ่ะ ตัวเองวางสายทำไมอ่ะ
โอ้ย ร้อยมึงอะไอ้ไฟไหม้สัตว์เนี่ย
ตกลงชอบผมสั้น
หรือ ผมยาว
ผมยาว
ผมสั้น
ผมยาว
เลือกผมสั้น
กันผมสั้นก็แล้วกัน หญิง พี่รักหญิงนะ
ตัวเองก็
แหวน
ยาดม Peppermint Field เปิดฝาก่อนไหม ยาดม Peppermint Field เย็น ถึงใจ ใจถึง เย็น ยาดม Peppermint Field พกไว้